นะครับในข้อแปดนะครับ อันนี้ก็คือโจทย์ telescopic นะครับนะ โจทย์ telescopic เนี่ย มาดูลักษณะของมันนะครับ ตัวเศษมันจะมีค่าเท่าๆกันนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเศษจะมีค่าเท่าๆกัน เศษที่เท่าๆกันเนี่ยเราให้เป็นตัว k ครับ นะตอนนี้ k มีค่าเท่ากับเก้านะครับ เศษที่เท่าๆกันมีค่าเท่ากับเก้า นะ เอาละครับทีนี้ตัวส่วนของมันนะครับมันจะเกิดจากการคูณกันนะของเลขอาจจะเป็นสองจำนวนนะหรือสามจำนวนหรือสี่จำนวนก็แล้วแต่นะครับในระดับของเราเนี่ยส่วนมากเราก็จะเจอแค่สองจำนวนคูณกันนะครับนะทีนี้มันไม่ใช่ว่าเอาจำนวน มั่วๆมาคูณกันไม่ใช่นะครับจำนวนที่จะคูณกันเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ มันจะมีค่าผลต่างที่เท่ากันครับ อย่างเช่นชุดแรกเนี่ยครับ สองกับห้า ก็จะต่างกันสาม ห้าลบสองได้สาม ชุดที่สองเห็นไหมครับแปดกับห้า แปดลบห้าก็ได้สาม ชุดที่สาม แปดกับสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบแปดก็ได้สาม ชุดต่อมาสิบสี่กับสิบเอ็ด สิบสี่ลบสิบเอ็ดก็ได้สาม เนี่ยครับตรงนี้เราเรียกว่าผลต่างครับเป็นตัว D ครับ ทุกชุดต้องเท่ากันหมดครับ ชุดแรกห้าลบสองชุดต่อมาก็แปดลบห้าชุดต่อมาก็สิบเอ็ดลบแปด ชุดต่อมาก็สิบสี่ลบสิบเอ็ด ชุดต่อมาก็สองร้อยลบกับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับได้สาม ผลต่างเป็นสามนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ มาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างชุดแรกเนี่ยมันลงด้วยห้า มันก็จะเชื่อมโยงให้ชุดต่อไปนั้นต้องขึ้นต้นด้วยห้าด้วย ชุดที่สองลงด้วยแปดมันก็จะเชื่อมโยงให้ชุดต่อไปต้องขึ้นด้วยแปดด้วย ชุดนี้ลงด้วยสิบเอ็ดมันก็จะเชื่อมโยงให้ชุดต่อไปต้องขึ้นต้นด้วยสิบเอ็ด ชุดนี้ลงด้วยสิบสี่นั้นชุดถัดไปก็ต้องขึ้นต้นด้วยสิบสี่เป็นอย่างนี้ไล่ไปเรื่อยๆครับ เป็นอย่างนี้ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะ นะครับ เมื่อเราจับได้แล้วว่าเป็น telescopic นะครับเราก็จะเช็คว่าค่า k เป็นอะไร k เป็นเก้า ค่า d เป็นอะไร d คือผลต่างนะครับ ห้าลบสอง แปดลบห้า สิบเอ็ดลบแปด สิบสี่ลบสิบเอ็ด ต้องได้เท่ากันหมดนะครับถ้าไม่เท่ากันทั้งหมดก็ไม่ใช่ telescopic นะครับ ตอนนี้เท่ากันหมดนะ ค่า d คือผลต่างตอนนี้คือสามนะครับ แล้วก็มาเข้าสูตรหาผลบวกเลยครับ k ส่วน d คูณด้วย หนึ่งส่วนชุดหน้าตัดหลังลบหนึ่งส่วนชุดหลังตัดหน้า ลองมาดูกันนะครับ k คือเก้า เก้า d คือสาม ใส่ไป หนึ่งส่วนชุดหลังตัดหน้าลองมาดูครับ ขอโทษหนึ่งส่วนชุดหน้าตัดหลังนะครับหนึ่งส่วนชุดหน้าตัดหลังชุดหน้าอยู่นี่ครับ สองคูณห้า นะครับ สองคูณห้านะครับ ชุดหน้าตัดหลัง ก็คือตัดห้าออกก็จะเหลือสองอย่างเดียวเนี่ยตรงนี้ก็เลยเป็นสองครับ ชุดหน้า คือสองคูณห้าตัดตัวหลังก็ตัดห้าก็เหลือสองตัวเดียว หนึ่งส่วนชุดหลังตัดหน้า ชุดหลังคือตรงนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคูณสองร้อย ตัดตัวหน้าตัดหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดก็เหลือสองร้อย การบวกลบเศษส่วนต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะสองกับสองร้อยเป็นเลขที่หารกันลงตัวคอรนอจะเท่ากับตัวมากคือเท่ากับสองร้อย นะขยายตัวส่วนให้เท่ากับคอรนอนะ จากสองขยายเป็นสองร้อยขยายร้อยเท่า นะเลขเศษของมันก็ขยายร้อยเท่าด้วย นะ หนึ่งส่วนสองก็ได้ร้อยส่วนสองร้อย ร้อยส่วนสองร้อยลบหนึ่งส่วนสองร้อยก็เหลือเก้าสิบเก้าส่วนสองร้อย ตรงนี้มันตัดทอนไม่ได้นะครับก็คูณเลยสามคูณเก้าสิบเก้าก็สองร้อยเก้าสิบเจ็ด สองร้อยเก้าสิบเจ็ดส่วนสองร้อยก็ทำเป็นจำนวนคละก็ได้หนึ่งส่วนหนึ่งเศษเก้าสิบเจ็ดส่วนสองร้อยนะครับ เดี๋ยวลอง ลองฝึกตั้งโจทย์ลองฝึกตั้งโจทย์เวิร์กชีตกันนะครับ เดี๋ยวครูเริ่มเทอมแรก